ทำยังไงดีสั่งปริ้นแล้วไม่เห็นข้อมูล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีเพื่อนๆ ถามคำถามเข้ามานะคะว่า ทำไมสั่งปริ้นแล้วข้อมูลออกมาไม่ครบนะคะ ทั้งๆที่หน้าจอเราเนี่ย เห็นข้อมูลตั้งแต่คอลัมน์ A นะคะ จนถึงคอลัมน์ G เลยนะคะ แต่ตอนสั่งปริ้นออกมาเนี่ย เห็นแค่คอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ D เท่านั้นนะคะ อ่า ถ้าเป็น Windows นะคะ เราก็สั่ง Control P เนาะ สั่งปริ้นใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ คอลัมน์ไม่ครบใช่ไหมคะ อ่า เราลอง preview ดูนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้ เห็นไหมคะ เห็นแค่คอลัมน์ A B C D ใช่ไหมคะ อ่า เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงใช่ไหมคะ การแก้ปัญหาก็ไม่ยากนะคะ เราไปที่ View นะคะ แล้วก็ Page Break Preview นะคะ ถ้าภาษาไทยก็จะเป็นมุมมองนะคะ แล้วก็มุมมองเส้นแบ่งหน้านะคะ เห็นไหมคะว่ามุมมองเส้นแบ่งหน้าเนี่ย เขาจะมีขอบเส้นขอบสีน้ำเงินอยู่นะคะ ที่บอกว่า พื้นที่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราสั่งปริ้นแล้วเราจะเห็นนะคะ ทีนี้แก้ปัญหายังไงคะ เราก็คลิกซ้ายค้างนะคะ คลิกซ้ายค้างที่ขอบตรงเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ คลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากไปนะคะ ว่าจะให้เห็นถึงคอลัมน์ไหนนะคะ แล้วก็ปล่อยนะคะ ทีนี้ที่มุมมองเส้นแบ่งหน้าเนี่ย เราจะเห็นเราเส้นสีน้ำเงินเนี่ย จะเห็นตั้งแต่คอลัมน์ A ใช่ไหมคะ จนถึงคอลัมน์ G เห็นไหมคะ เห็นขอบตัวนี้ไหม นะคะ แล้วก็บรรทัดเนี่ย แถวเนี่ยนะคะ แถวก็จะเห็นตั้งแต่แถวที่หนึ่งจนถึงแถวที่แปดนะคะ ทีนี้ นะ เราลองมา สั่งพิมพ์ดูนะคะ Control P นะคะ สั่งพิมพ์ไป ตรงนี้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าพื้นที่จะมากขึ้นละนะคะ เราก็ไป preview ดูนะคะ พอ preview ดูเนี่ย เราก็จะเห็นว่า อ๋อ เนี่ย เราเห็นครบแล้วนะคะ ตั้งแต่คอลัมน์ A B C D E F G นะคะ เห็นเนื้อหาทั้งหมดแล้วนะคะ ก็สั่งปริ้นได้เลยนะคะ ทีนี้ เอาแล้วเส้น สีขาวพื้นที่ที่เหลือไปไหนนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เราแค่เปลี่ยนมุมมองเท่านั้นเองนะคะ เราก็ไปที่มุมมองหรือ วิวเนี่ยค่ะ แล้วก็มาที่ normal นะคะ มุมมองปกตินะคะ ทุกอย่างก็จะเห็นเหมือนเดิมเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราสามารถเลือกด้านล่างก็ได้นะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มุมมองแต่ละอันนะคะ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ